กูพามึงมาถึงแล้วนะอีส้ม ถนนลอยฟ้า จังหวัดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าใครไม่อยากออกทริปแล้วไปกินข้าวลิงต้องดูทริปนี้นะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wait.
ถ้าเพื่อนๆได้เคยดู YouTube ผมตอนที่แล้วที่ว่าไปเขาค้อและฟูจิเมืองเลยนะครับ ทริปนั้นผมขี่ไม่จบนะครับ ต้องยอมรับสารภาพเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย รถมันเสีย เราอะคิดว่าเราอะเซ็ตรถพร้อมแล้วนะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าการเซ็ตรถเนี่ยแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ หรือว่าการปรับแต่งนู่นนี่นั่นแล้ว มันจะออกทริปได้โดยแบบปลอดภัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะออกทริปแล้วมีปัญหาแบบผม หรือว่าเป็นขวัญใจรถชิป ก็ลองติดตามดูนะครับว่าเรื่องราวของผมมันเป็นอย่างไร เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ผมพาน้องๆไปออกทริปที่จังหวัดเลยนะครับ ก็ออกกันตอนเช้ามืด เสร็จแล้วพอไปถึงเขาค้อก็แวะเติมน้ำมันทานข้าว แต่ก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมันก็มีลางบอกเหตุนะครับ ก็คือไฟ traction control กับไฟ ABS เนี่ยมันแจ้งเตือน และก็มีจุดแดงๆ ส่วนตัวผมเองอ่ะเห็นแล้วว่ามันขึ้น แต่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการโยนตัวของล้อหลัง แล้วทำให้ล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยมันหมุนไม่สัมพันธ์กันทำให้เกิดไฟ traction control เกิดขึ้น แต่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้ามีไฟเตือนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพึงระวังให้ดีเลยครับ หาที่จอดรถดีๆนะครับ ปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็ได้ พอผมเข้าไปเติมน้ำมันแล้วพักผ่อนกันเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะออกตัวเพื่อจะไปต่อที่ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย
ณขณะนี้ผมมาออกทริป และรถมาจอดเสียอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับอยู่ที่บ้านนางงั่วนะครับปั๊มน้ำมันปตทบ้านนางงั่วทำให้การเดินทางของผมนี่ไม่รู้จะกลับบ้านยังไง ปัญหาของผมคือวิ่งมาแล้วเนี่ย ไฟ traction control กับไฟ ABS เนี่ยมันโชว์ และมันทำให้ผมเนี่ยใช้งานเบรกไม่ได้อันตรายมากเลยครับ ผมก็เลยลองเปิดดูในช่องแบตผมได้เจอ การน่าจะเกิดจากการประกอบนะครับ ตรงนี้ครับ ผมว่าแบตเตอรี่อ่ะมันเข้าไปชนกับสายไฟตรงเนี้ย เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่ามันขาดกี่เส้นนะข้างใน แล้วมันทำให้เกิดการช็อตกันหรือเปล่า อันตรายมากเลยครับ เบรกใช้งานไม่ได้เกือบเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ณตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ปั๊มปตท.นางั่วนะครับพ้นเลี่ยงเมืองของเพชรบูรณ์ออกมานิดเดียวพอผมออกตัวกันไปแล้วเนี่ย รถของผมเนี่ย มันก็ดูเหมือนปกติดีเพราะว่าผมได้เคลียร์โค้ดอะไรเรียบร้อยแล้วตอนที่อยู่ปั๊มน้ำมัน พอออกตัวจากปั๊มน้ำมันไปเนี่ยเราก็เจอถนนใหญ่แต่ว่ารถผมเนี่ย เบรกหลังมันใช้งานไม่ได้ครับ แล้วพวกไหลทางหน้าปั๊มเนี่ยมันก็จะเป็นพวกกรวดแม่งเสือกบังเอิญนี่ครับเพื่อน บังเอิญที่ว่ามันไม่ได้เสียแค่ เกี่ยวกับไฟ ABS หรือ traction control เครื่องมันดันเร่งเองอีกครับเร่งแบบบิดหมดปอกเลยอ่ะพุ่งออกไปหน้าถนนเลยครับแล้วเพื่อนๆคิดดูพุ่งออกไปแล้วไม่ว่าเบรกหลังแม่งใช้ไม่ได้อีก โหโคตรอันตรายตอนนั้นนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยนะครับ
No, God!
ก็ประคองรถกำคลัตช์ พอกำคลัตช์เนี่ยเพื่อจะเข้าข้างทางนะครับเพราะว่ารถมันเร่งเองใช่ไหมครับ รอบเนี่ยมันฟาดไป 8,000 เลยนะครับ ผมก็เอาแล้วนึกในใจเพราะเราเคยใช้รถอยู่ว่าถ้ารอบสูงๆมากๆเนี่ยบิดกุญแจเครื่องมันจะไม่ดับ นึกในใจว่าขอให้มันดับขอให้มันดับพอกำคลัตช์ปุ๊บรอบมันฟาดไป 8,000 ผมบิดกุญแจดับปุ๊บ โอ้เดชะบุญเครื่องมันดับครับ เอานี่ทีทำไงล่ะ เราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ปกติละ ต้องมีอะไรที่แบบเป็นเยอะๆเราก็คิดไปต่างๆนานานู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเป็นที่กล่อง ECU ไหมหรือเป็นที่อะไรไหมเราก็ได้ลองซ่อมแซมดูอยู่ในปั๊มตอนนั้นอยู่ที่ปั๊มประมาณ 11 โมงกว่าจะดูเสร็จอะไรเสร็จรื้อรถเสร็จมาดูกัน ยกแบตออกมาดู ก็ สรุปคือซ่อมไม่ได้ก็ต้องเรียกรถชิปนะครับ ก็เป็นขวัญใจรถชิปไปครั้งแรก สำหรับเจ้าส้มคันนี้นะครับแต่ การที่เรา นั่งรอรถชิปเนี่ยมันไม่สนุกเลยนะครับ ผมถึงปั๊มน้ำมันตั้งแต่ 11 โมง ที่อำเภอนางั่วจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วต้องรอรถชิปจากกรุงเทพมารับ มันใช้เวลานานมากเลยครับผมนั่งรอรถชิปถึง 2 ทุ่ม กว่าจะมาถึง แล้วก็เราก็ต้องให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เดินทางกันต่อไป โดยที่ผมให้หลานของผมเนี่ยพี่เบนซ์เนี่ยที่ขี่ GSA นำทัพออกไป เพื่อจะพา น้องๆเนี่ยไปเที่ยวต่อ ที่จังหวัดเลยถนนลอยฟ้านะครับ
และแล้วเพื่อนก็ทิ้งเราไปนะครับ เพราะว่ารถผมเสีย ตามกฎกติกานะครับ ช้าไม่รอพังทิ้ง เพื่อนๆก็ได้ทิ้งเราไปแล้ว เขาจากเราไปแล้ว ทริปนี้ไม่รู้จะจบหรือเปล่า เดี๋ยวให้ พี่โจ JK เขาเอากล่องมาเปลี่ยน แล้วลองดูว่าเราจะวิ่งได้ไหมถ้าวิ่งไม่ได้ก็ชิปกลับ ตามกฎกติกามารยาทครับช้าไม่รอพังทิ้ง ไปพี่เดี๋ยวตามไป ครับผม
คือสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยผมมารู้ตอนหลังว่าลูกปืน ABS มันแตกนะครับถามว่ามีลางบอกเหตุไหมว่าลูกปืนแตกเราจะรู้ไหมตอนที่ขี่ออกมาจากบ้านเนี่ยถามว่ารู้ไหมก็พอจะรู้นะครับเพราะว่าอาการของรถนั้นมันไม่เหมือนเดิม ตอนช่วงที่ผมเวลาเข้าโค้งไฮสปีดเนี่ย ผมรู้สึกว่าท้ายมันดิ้นดิ้นดิ้นนิดนิด เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคิดว่าเป็นพวกร่องถนนหรือว่าเจอกรวดอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็เป็นมาสัก2ทริปละซึ่งเราก็มันคงไม่เป็นอะไรหรอกก็ใช้งานมันไปสุดท้าย ไปตายนะครับแม่งวิ่งไม่ได้แล้วช่างบอกมาอีกว่าที่เครื่องมันเร่งเองเนี่ยเป็นเพราะคอ manifold ครับเครื่อง M8 ของเราเนี่ยคอ manifold เนี่ยมันเป็นพลาสติกน่าจะเป็นประกบ2ชั้นนะเท่าที่ผมฟังมาแล้วมันจะมีซีลตรงกลางพลาสติกเนี่ยเมื่อมันเจอความร้อนเยอะๆเพราะว่าฮาร์เลย์เราเนี่ยเครื่องมันร้อน มันก็ทำให้ซีลพวกนี้เสื่อมสภาพ พอซีลเสื่อมสภาพปุ๊บอากาศอ่ะ มันก็เข้าไปที่คอ manifold แต่ด้วยเซ็นเซอร์วัดอากาศเนี่ยมันอยู่ด้านหน้ามันก็ไม่สามารถที่จะวัดอากาศ ID เข้ามาได้ แล้วอากาศที่มันเข้าไปจุดระเบิดหลังเซ็นเซอร์เนี่ยที่มันรั่วเนี่ยที่คอ ID มันรั่วเนี่ย มันทำให้เครื่องมันเร่งเร่งเองครับเร่งแบบบิดหมดปอกเลย ซึ่งอันตรายมากมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าหาสาเหตุกันไม่เจอสักทีนะครับ เรียกกันว่าวันนั้นจอดที่ปั๊มน้ำมันนี่ผมรื้อทั้งคันเลยนะครับรื้อหัวรื้ออะไรออกหมดรื้อแบตเตอรี่รื้อทุกอย่างมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะให้เพื่อนได้แบบ สังเกตนะครับว่าลูกปืนล้อหลัง กับคอ manifold เนี่ยถ้ามันจะมีปัญหาลางบอกเหตุมันคืออะไรบ้างอย่างเรื่องล้อลูกปืนล้อหลังที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือมันมีอาการดิ้นนิดๆเวลาเข้าโค้ง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้เพราะว่าผมล้างรถเองไงครับก็คือ ผมจะเห็นคราบน้ำมันอ่ะมันออกมาที่จานเบรก ตรงดุมตรงกลางอ่ะตรงลูกปืนอ่ะมันกระจายกระจาย ตรงเนี้ยผมว่าให้เพื่อนๆอ่ะพึงรับรู้ไว้เลยนะครับว่าลูกปืนของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะน้ำมันจระบีมันเริ่มออกมาแล้วแล้วก็อาการท้ายดิ้นเวลาเข้าโค้งนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะครับของลูกปืนล้อหลังส่วนเรื่องคอ manifold เนี่ยลางบอกเหตุมันคืออะไรอันดับแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกได้มาพักนึงแล้วก็คือ เวลาเราบิดไปแล้วยกคันเร่ง รอบมันลงช้าครับ รอบมันลงช้า อันดับที่2นะครับลองเข้าเกียร์และกำคลัตช์ไว้นะครับแล้วเบิ้ลตัวเปล่า ดูซิว่ารอบเนี่ยมันฟาดแรงหรือเปล่าแล้วของผมอ่ะซึ่งลองเบิ้ลดูอ่ะ เบิ้ลเบาๆเองนะครับไอเราก็นึกว่ารถเราแรงอะ รอบมันฟาดไป 5,000 ปุ๊บ 5,000 กว่าเลยนะครับเบิ้ลตัวเปล่าลองดูเราก็นึกว่ารถเราแรงจริงๆไม่ใช่นะครับคอ manifold มันรั่วเนี่ยอาการที่สังเกตได้เลยนะครับจากคอ manifold คือรอบมันเริ่มลอยก็ให้เพื่อนๆได้ลองสังเกตดูนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เวลาเราเข้าศูนย์บริการเนี่ย ช่างอ่ะ เขาแนะนำให้เราเปลี่ยนชิ้นส่วนไหนหรือว่าอะไรถึงกำหนดที่ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยอย่าดื้อกับช่างนะครับให้เปลี่ยนตามที่ช่างบอกซึ่งตัวผมเองเนี่ย ถามว่าเปลี่ยนตลอดไหมก็เปลี่ยนตลอดนะครับ ก็มีเรื่องลูกปืนล้อหลังเนี่ยที่พลาดเพราะว่าผมเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าขี่รถตลอดไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปจอดหลายๆวันเพื่อจะเปลี่ยนลูกปืนล้อส่วนคอ manifold เนี่ยผมบอกได้เลยว่า น่าจะเป็นทุกคันนะครับถ้าจะให้ดีเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมของ S&S ก็ได้ครับราคาก็อยู่ 8-9 พันบาทก็ลองหาใส่ดูนะครับแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะผมก็รอรถตู้มาเพื่อมาชิปรถ แล้วผมก็พา อีส้มของผมเนี่ย ขึ้นไปเที่ยวถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย
กูพามึงมาถึงแล้วนะอีส้ม ถนนลอยฟ้า จังหวัดเลย ปกติมึงต้องพากูมาแต่รอบนี้ กูพามึงมายังไงวะเนี่ย แวะกินกาแฟกันหน่อย ทุกที หน่อยทุกทีอีส้มพาเรามา
ฮะ ใช่วันนี้เราพาอีส้มมา
ถนนลอยฟ้า
<laughs> วันนี้เราพาอีส้มมา
แล้วก็พาไปนอนที่จังหวัดเลยด้วยครับที่ฟูจิเมืองเลยถึงตอนนี้แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเดินไปที่รถของเพื่อนๆนะครับลองไปเปิดกระเป๋าดูเพื่อจะดู ลูกปืนล้อหลังนะครับว่ามีคราบน้ำมันเนี่ยออกมาไหมแล้วก็ลองสตาร์ทรถดูนะครับรอให้รอบเครื่องลงนิดหนึ่งแล้วลองเบิ้ลดูนะครับ ว่ารอบมันลอยหรือเปล่าลองดูนะครับลองเช็ครถตัวเองดูกันครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะ ออกทริปแล้วมีปัญหาแบบผมเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับอย่าชะล่าใจ ยิ่งช่วงเนี้ยเพื่อนๆถึงเวลาที่ออกทริปยาวกันเยอะหลายๆท่านเลยบางคนออกต่างประเทศบ้างออกมาเลเซียบ้างออกประเทศลาวบ้างนะครับไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปเสีย ที่ไกลๆซึ่งมันลำบากซึ่งมันไม่สนุกเลยนะครับการที่นั่งรอรถชิปกลับมาก็ต้องมาเสียเงินค่าเปลี่ยนอะไหล่ถ้ายังไงผมก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับถามช่างเลยว่ารถผมเนี่ย วิ่งมาเท่านี้กิโลแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถามเขาเลยนะครับเพราะว่าในคู่มือบางครั้งแมนนวลเราไม่ได้มาหรอกหรือว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจ เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราถามเขาเลย อะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับ อย่าไปรอช้า ถ้าเห็นว่าคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์ ก็ให้เพื่อนๆช่วยแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะครับ ผมก็เอาประสบการณ์ของผม มาฝากเพื่อนๆ เพื่อให้ได้ปรับปรุงรถของตัวเองนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาศูนย์วิภานะครับ เพื่อมารับรถของเราเนี่ย ก็ได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาถึงกำหนด service รถเนี่ย ช่างเขา อยากจะให้เปลี่ยนอะไรเนี่ย เราต้องตามใจช่างนะครับ อย่าไปรั้นอย่าไปดื้อ เพราะว่าเวลามันเสียขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไม่สนุกเลยนะครับ นอกจากเราจะไม่ได้ขี่แล้ว เราจะต้องมาเสียค่ารถชิป ต้องเสียค่าน้ำมันรถที่ว่าเอารถกลับมารับคนอีก เพราะว่าจะให้เรานั่งรถชิปมันคงลำบาก แล้วไหนจะที่พักที่เราจองไปเวลาเราออกทริป รถก็ไม่ได้ขี่รถก็ พังต้องมานั่งเสียเงิน2รอบ3รอบ ตอนนี้ช่างทางศูนย์วิภาก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ ลูกปืนล้อแตกแล้วดันไปแตกฝั่งที่เป็น ABS ก็ทำให้เบรกเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ กดเบรกไปเนี่ย เวลากดเบรกหลังไปเนี่ยมันกดไม่ลงเลยนะ เวลา traction control ที่มันทำงานแล้ว ABS มันทำงานแล้ว แล้วก็ มันดันมาเสียพร้อมกับไอ้คอ manifold ยางที่มันรั่วอีก เพราะซีลยางคอ manifold เนี่ยที่ว่าเป็นคอไอดีอ่ะ มันเป็นรุ่นนี้มันเป็นพลาสติก แล้วก็มีซีลยางประกบกลาง พอมันรั่วอากาศมันเข้าไปเยอะ เข้าไปโดยที่ไม่ผ่านเซ็นเซอร์มันทำให้ระบบรวน แล้วก็รถก็จะ พุ่งออกไปข้างหน้าเลยแย่อันตรายมาก แล้วช่วงจังหวะที่ผมเสียเนี่ยกำลังออกจากปั๊มมาดี แล้วเพื่อนๆคิดดูเบรกหลังแม่งก็ใช้ไม่ได้นะ เครื่องแม่งดันเร่งอีก โอ้โห ดีแม่งไม่ตาย ไม่คุ้มค่าเลยนะครับ คือรถเขาดีอยู่แล้ว แต่เราอะดันไม่เอามา service เพราะว่าผมเนี่ยแม่งขี่ตลอดเวลาไง มันก็เลยทำให้ไม่มีเวลาเอามาหาช่างมา service ก็ได้แต่ถ่ายน้ำมันเครื่องบอกช่างรีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องออกทริปบ่ายนี้ เขาก็รีบถ่ายเราแล้วก็เราก็ออกไปเลยไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นอะไร เราก็ดูเหมือนว่าแม่งจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วแม่งปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะมันมองไม่เห็นของพวกนี้มองไม่เห็นนะครับ ถามว่าอาการก่อนที่มันจะเสียมีไหมอย่างคอ manifold เนี่ยอาจจะมีบ้างแต่เราหาความรู้จับความรู้สึกไม่ได้เลยว่ารอบมันลอย ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็อย่างลูกปืนล้อหลังเนี่ย อาการเริ่มแรกเนี่ยคือมันวิ่งวิ่งมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเข้าโค้งแล้วท้ายมันสะบัดสะบัด เราก็คิดว่าเจอร่องถนนแต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับ ลูกปืนล้อมันแตก
โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆช่างเขาบอกให้มา service อะไรก็ ต้องเชื่อช่างเขานะครับ แล้วก็มา service ตามกำหนด ลูกปืนล้อน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะได้ออกทริปอย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ต้องนั่งรถชิปเหมือนผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So.